เร่งออกอาวุธให้มากนะครับในขณะที่เพชรน้ำหนึ่งนั้นต้องขยับอยู่แล้วนะครับเดินเข้าไปหาอยู่แล้วมาดูนะครับ ประมาทไม่ได้เพราะศอกซ้ายนี่เตือนไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์โอ้โหพอเกี่ยวแล้วก็ออกแข้งโต้เลยครับ
หาช่องหาจังหวะครับ ใกล้ๆครับ ไม่ต้องไปไหนกันไกลครับ ตรงกลางเวทีนี่แหละครับ แข้งขวาครับติดบังครับขวาของเพชรน้ำหนึ่ง เสือพยัคฆ์ว่ายังไงครับ ออกไม่ออกคืนไม่คืนครับ ต่างคนต่างถีบเอาไว้ก่อนครับเอาซ้ายครับซ้ายของเสือพยัคฆ์
ดูว่าเสือพยัคฆ์นี่จะขยับเดินเข้าหาบ้างแล้วนะครับตอนนี้มีหมัดซ้ายนี่แย่ไปก่อนดูนะครับชิงจังหวะกันตอนนี้โอ้โหจับได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้โต้ได้ไม่ได้เอาเลยครับคืนด้วยแข้งขวาเต็มชายโครงไปเหมือนกัน ขยับเข้าหาเลยครับตอนนี้เดินด้วยความมั่นใจนะครับเรียกว่าไม่สนแล้วนะครับเป็นไงเป็นกันนะครับขวาไปอีกแล้วครับ ยาฉีดมา แปดหมื่น นี่จะรอช้าไม่ได้นะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์แต่ว่าวงในดูจังหวะการจับนะครับโอ้ของเพชรน้ำหนึ่งนี่จับได้ดีเหลือเกินแล้วก็เริ่มจะซวกเข่าแล้วครับโอ้โห อย่างนี้นะครับเป็นงานหนักแน่นะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์ต้องขยันโต้ครับ
แต่ก็ยังชกอยู่ในเกมของตัวเองครับเสือพยัคฆ์ครับเน้นตั้งรับ มีแข้งขวาครับต้องดูครับว่าจะเปิดเกมเดินเมื่อไหร่ครับทางด้านของเสือพยัคฆ์ครับ ขยับจะเดินแต่ว่าแหมเพชรน้ำหนึ่งยาวครับอ่ะดูใน ขึ้นคอได้ครับเพชรน้ำหนึ่งเสือพยัคฆ์พยายามจะไล่แขนครับอ่ะมาดูจังหวะนี้ใครจะเอาชนะกันได้ครับ ยังไล่แขนไม่เสร็จก็ตีกันก่อนเลยครับพยายามจะหักครับเพชรน้ำหนึ่ง
ดูว่าไม่สนแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์นี่บีบให้ทางด้านของเสือพยัคฆ์ต้องเดินนะครับยิ่งมีเงินอัดฉีดนี่ แปดหมื่น บาทนี่เป็นรางวัลล่อใจดูครับเกี่ยวได้โต้ขวาโอ้โหมาเกี่ยวแล้วก็คืนสวยนะครับเรียกว่าแข้งขวาก็ออกสวยเหมือนกันมาดูนะครับจังหวะโอ้โดนศอกเอานี่นะครับเรียกว่าพยายามจะไล่แขนสู้ด้วยนะครับไม่ยอมเสียเปรียบนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์โอ้โหแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่แทงเจ็บแทงแหลมเหลือเกินครับ
อย่าแต่งตัวนานครับตีเลยเสียบเลยครับ โหนมาครับโหนมาตีไม่ตีครับหมุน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 แล้วก็ยังไงครับ ยังไงครับเอาตีแต่ว่าแหมยังไม่ถนัดครับจังหวะนี่เสือเสือพยัคฆ์นี่อาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยพอดีครับ ตีมาเสียบคืนครับวงใน
โอ้ พยายามจะเน้นเหมือนกันนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์แต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่เวลาจับดูได้เปรียบนะครับโอ้การจับนี่การล็อกนี่เหนียวนึบเลยนะครับเอาละครับเริ่มจะเด้งขวาขึ้นมาแล้วนะครับดูนะครับโอ้โหวงในนี่ดูว่าตอนนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับว่าทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่เหนียวจริงๆเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ ให้เดินให้ออกหมัดออกแข้งนะครับช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าวงในนี่ดูเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ตอนนี้
เสียบครับ เสียบกระทุ้งเสียบแช่เสียบโชว์เข้าไปครับเข่าของเพชรน้ำหนึ่งครับ ตีเข่าขวาครับตีจิกไปที่สีข้างครับ พยายามสับศอกขึ้นมาเหมือนกันนะครับเสือพยัคฆ์ครับ
เรียกว่าจังหวะสับศอกนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับเสือพยัคฆ์ มาดูนี่ครับวงในเอาวงในพยายามจะขวางได้ดูการล็อกนะครับโอ้โหล็อกเหนียวจริงๆล็อกนี่เหมือนครีมล็อกเลยนะครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง ก็มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีแล้วครับก็ปั้มอยู่กับพวกทางด้านปืนกลต่อสู่รัฐแล้วครับมีแข้งขวาเอาแล้วครับศอกซ้ายมาแล้วมาแล้วครับโอ้โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่แหละครับเอาแล้วครับตอนนี้เสียงเชียร์เริ่มกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับในเวที
สายตายังดีอยู่ครับ เพชรน้ำหนึ่งครับ พยายามหลบศอกพยายามเก็บอาวุธไว้ครับแล้วก็นี่ครับวงใน ไม่ได้กอดเพื่อเผาเวลาซะอย่างเดียวครับ มีเสียบมีทำครับ ดูครับโอ้โหล็อกเป็นครีมปากตายเลยครับตีเข่าขวาครับบินไปทีตีอีกแล้วครับ อ้าวพยายามดิ้นพยายามสู้เหมือนกันนะครับเสือพยัคฆ์ครับ
จังหวะล็อกนี่โอ้โหตีเหนียวเหลือเกินนะครับโอ้โหเอาละครับมาดูกันนะครับเสียหลักล้มไปครับมีตามน้ำนิดนึงนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์กรรมการต้องเตือนนะครับดูนะครับพยายามเบียดเหมือนกันโอ้โหศอกโอ้ยเอาเบียดกันสู้กันมาดูวงในนี่เวลาจับนี่โอ้โหเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่จับได้ดีนะครับแต่ว่าเสือพยัคฆ์ก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน
ยังคงพยายามต่อเนื่องโอ้โหเดินสับศอกซ้ายครับแต่ว่า ยังไม่แม่นยังไม่โดนครับอ่ะดูใน ดูเพชรน้ำหนึ่งครับในนี่แกล็อกไม่ล็อกเฉยครับล็อกแล้วลากครับหมุนหมุนหมุนแล้วใช้ความแข็งแกร่งครับ แม่เบียดกันมาถึงตรงนี้ครับชัดเจนครับว่าความแข็งแกร่งนี่อยู่ทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งแล้วครับ ส่วนเสือพยัคฆ์นี่ยังมีหัวใจอยู่ครับตอนนี้ครับต้องชื่นชมแล้วครับ พยายามจะหาวิธีหาโอกาสหาจังหวะครับ จะพลิกเกมแล้วครับ
เดินทำเดินใส่ครับเสือพยัคฆ์ครับ เดินเข้าไปครับ ยังไงดีครับยังไงดีครับโอ้โหสับดอกนี้กะเช็คบิลเลยนะครับแต่ว่าฉวัดเฉวียนไปครับ
เรียกว่าสับศอกมานี่กะเอาตายเลยนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์ทั้งตัวนะครับทิ้งทั้งตัวเลยนี่แหละครับมาดูวงในแทงแล้วก็คาเอาไว้นะครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง อ๋อเป็นงานหนักงานที่สาหัสพอสมควรเลยนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์ โดนเกี่ยวล้มลงไปอีกครับเอาละครับในช่วง ปลายยกที่สี่แล้วนะครับตอนนี้จะมีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับเสือพยัคฆ์ พอดูว่าทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนี่คุมเกมได้หมดดูครับจังหวะไม่ประมาทด้วยนะครับมือนี่ไม่มีตกดูครับมีลูกแย่ไปก่อนทำลายจังหวะโอ้โหเรียกว่าโดนไปเยอะเหลือเกินแต่ก็ยังเดินเบียดเข้าหาครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อ โอ้ย พยายามจะเดินต่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่ดูจะมั่นใจคุมเกมแล้วนะครับตอนนี้ดูนะครับ ไม่ประมาทมีหมัดด้วยนะครับคอยทิ่มมาไว้รบกวนจังหวะโอ้โหบางจังหวะนี่มี ตวัดเล่นของสูงเลยนะครับหมายก้านคอเลยครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง
ส่วนสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับคิมหลวยฟลุกน้อยมาแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ มีชนะศึกต่อสุรัตน์เจอกับยอดอีสานด้วยครับหรือว่าอีสานใต้สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ ก็ต่างศึกต่างสายเลยครับ แล้วก็วันศุกร์มีดอกไม้ป่ากับชัดชัยครับรวมไปถึงคนคอนกับเพชรนิรันดร์ครับมวยรอบ ซี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ แล้วก็ช่วง ช่วงคู่แรกคู่หนึ่งคู่สองเนี่ยเป็นเป็น ซี พี เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับมังกรเพชรอนันตชัยเล็กนะครับวัชระพลกับแหลมโพครับ แล้วก็ยังมีด้วยฟ้าประธานกับราวีลูกสวนครับฟ้ามีชัยเจอกับเพชรศักดาครับ อ่ะยังคู่ขี้ได้เสียเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมมวยในสัปดาห์หน้าครับ เจอกันพฤหัสและก็วันศุกร์ครับ สิบแปดนาฬิกา ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับแล้วก็สองทุ่มครึ่งทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
เรียกว่าไม่มีท้อจริงๆนะครับหนึ่งนาทีครึ่งนะครับของยกสุดท้ายนะครับทางด้านของเสือพยัคฆ์ก็ยังพยายามจะเดินเข้าหา ดูว่าเพชรน้ำหนึ่งเองก็ไม่รีบร้อนแล้วนะครับมีหมัดหน้านี่คอยแย่คอยถีบทำลายจังหวะเอาไว้นะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวที นี่แหละครับคุมเกมได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับรอปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละครับทางด้านของเสือพยัคฆ์เรี่ยวแรงก็ดูจะอ่อนล้าลงไปเยอะเหมือนกันตอนนี้อ่ะดูว่าสงครามบนเวทีนี่เริ่มจะสงบแล้วนะครับตอนนี้ เพชรน้ำหนึ่งก็ไม่อยากทำแล้วนะครับ เสือพยัคฆ์ก็เดินนะครับพยายามจะเดินเหมือนกันแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน รอเสียงระฆังยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายดังขึ้นเท่านั้นเลยครับตอนนี้ แย่เข้าไปเสือพยัคฆ์ ดูเพชรน้ำหนึ่ง นี่แหละครับดูเหมือนกับ ที่ว่านะครับน้ำใจนักกีฬานะครับชนะแล้วก็ไม่อยากจะทำคู่ต่อสู้นะครับอาชีพเดียวกันขยับหลอกล่อไปคุมเกมไปเรื่อยๆครับ ไว้ทำฟอร์มแล้วมาสู้กันในไฟต์ต่อๆไปนะครับตอนนี้ ล็อกไว้เลยครับแม่ทำท่าจะสับศอกนี่ล็อกไว้เลยนะครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง เอาละครับครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ดูเอกก็ได้
ชัยชนะก็เป็นของเพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับพี่อาลีบาบาพี่ทิพย์ตระกูลมวยผมเอกชุมพรแล้วก็ทีมงาน PETCHYINDEE ทุกคนลาไปเลยนะครับเจอกันพฤหัสหน้าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ